เลยค่ะ
น่าสงสารจัง นี่ หนูจ๊ะ เอาเงินนี้ไปซื้อข้าวกินนะ
พี่คะ ในใต้ดินนี้มีทองฝังอยู่ค่ะ ถ้าพี่ไม่เชื่อพี่ลองขุดไปดูสิคะ
ฮะ
หนูพูดจริงๆค่ะ หนูมองเห็นทองใต้ดินได้ ถ้าพี่ไม่เชื่อ พี่ก็ลองขุดดูสิคะ
เฮ้ย มีทองจริงๆด้วยอ่ะ นี่น้องรู้ได้ไง
หนูมีพลังวิเศษที่สามารถมองเห็นทองได้ค่ะ
ถ้าน้องมองเห็นทองได้เนี่ย ทำไมน้องถึงมานั่งขอทานแบบนี้ แค่น้องขุดทองที่น้องมองเห็นได้ น้องก็มีเงินใช้เหลือเฟือแล้ว
ตั้งแต่ที่พ่อหนูจากไป พี่ก็เป็นคนแรกเลยที่ทำให้พลังหนูกลับมา
หมายความว่ายังไง พี่ไม่เข้าใจ
พลังหนูจะปรากฏก็ต่อเมื่อ หนูรู้สึกซาบซึ้งและขอบคุณ ซึ่งเวลาที่ผ่านมาหนูไม่เคยรู้สึกแบบนั้นเลย เพราะแม่เลี้ยงของหนูเขาไม่เคยทำดีกับหนูเลยค่ะ
ออกไปเลย ออกไปหาตังค์มาเดี๋ยวนี้เลย ถ้าเกิดว่าแกหาตังค์มาไม่ได้เนี่ย ไม่ต้องเข้าบ้าน
แม่แต่หนูต้องเรียนหนังสือนะ
ฉันไม่ให้แกเรียน พ่อแม่แท้ๆของแกเนี่ย มันลงนรกไปหมดแล้ว ทำไมฉันต้องเสียเงินให้แกไปเรียนด้วย แกไม่ใช่ลูกแท้ๆฉันซะหน่อย
แต่แม่สัญญากับพ่อหนูแล้วนี่ ว่าจะดูแลหนูให้ดีที่สุด
อีนางเด็กโง่ ฉันก็แค่โกหกพ่อแก เพื่อให้พ่อแกเนี่ย ยกบ้านหลังนี้ให้กับฉัน แล้วตอนเนี้ย ฉันก็เป็นเจ้าของบ้านแล้วด้วย ฉันไม่จำเป็นต้องทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับพ่อแก ส่วนหน้าที่ของแกก็คือออกไปทำงานหาเงินมาให้ฉันเข้าใจไหม
แล้วหนูจะไปหาเงินมาจากไหนล่ะแม่ มันไม่มีที่ไหนรับเด็กเข้าทำงานเลยนะ
ถ้าเกิดว่าไม่มีที่ไหนรับเด็กเข้าทำงาน แกก็ไปนั่งขอทานสิ ไป มายืนจ้องหน้าทำไม ไปได้แล้ว
ทำแบบนี้กับเด็กได้ยังไงเนี่ย นอกจากจะไม่ให้ไปโรงเรียนแล้ว ยังให้มันนั่งขอทานอีก ป่ะ พี่จะพาไปคุยกับแม่เลี้ยงหนูเอง
นางแคนดี้ นี่แกพาใครมาเนี่ย
อย่าไปว่าน้องเขาเลยค่ะ ฉันเป็นคนขอให้น้องเขาพามาเอง ฉันมีเรื่องจะคุยกับคุณค่ะ
เรื่องอะไร
ฉันรู้นะคะ ว่ามันอาจจะดูก้าวก่ายเกินไป แต่สิ่งที่คุณทำมันไม่ถูกต้อง คุณจำกัดสิทธิ์ของเด็กไม่ให้ไปเรียนหนังสือ แถมยังบังคับให้เขาไปขอทาน หาเงินมาให้คุณอีก
แล้วไง เรื่องอะไรของเธอ มายุ่งอะไรด้วย แล้วอีกอย่างหนึ่งฉันเนี่ยเป็นผู้ปกครองของเด็กคนนี้ ฉันมีสิทธิ์จะสั่งให้มันทำอะไรก็ได้ ส่วนเธอเนี่ย ออกมาจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้เลย ไม่งั้นฉันจะเรียกตำรวจมาจับข้อหาบุกรุก
แม่
ไม่ต้องมาเรียกฉันว่าแม่ แกไม่ใช่ลูกฉัน รีบพาอีนางผู้หญิงคนนี้ออกจากบ้านไปเดี๋ยวนี้เลยนะ ไม่อย่างนั้นเนี่ย ฉันจะเรียกตำรวจมาจับ
พี่กลับไปเถอะนะ หนูไม่อยากให้พี่เดือดร้อน
แล้วน้องล่ะ
นะพี่กลับไปเถอะ
เดี๋ยวน้อง
พี่คะ กลับไปเถอะค่ะ หนูไม่อยากให้พี่มาเดือดร้อนเพราะหนู
น้องจะให้พี่กลับไป ทั้งที่รู้ว่าแม่เลี้ยงคนนั้นจะทำอะไรกับน้องบ้างอย่างนั้นเหรอ
พี่ช่วยหนูไม่ได้หรอกค่ะ แม่เลี้ยงหนูเขามีสิทธิ์เป็นผู้ปกครองหนูอยู่ตราบใดที่เขายังเป็นผู้ปกครองหนู หนูก็ยังไปไหนไม่ได้ค่ะ
น้องอุตส่าห์ให้ทองคำพี่ตั้งเยอะ น้องจะให้พี่ทิ้งน้องได้ยังไง
ทองคำงั้นเหรอ
ไม่เป็นไรค่ะพี่ แค่พี่ใจดีกับหนู แบบที่หนูไม่เคยได้รับจากแม่เลี้ยง แค่นั้นหนูก็ดีใจแล้วค่ะ อีกอย่างเป็นเพราะหนูรู้สึกขอบคุณพี่ หนูก็เลยสามารถเห็นทองคำใต้ดินได้ค่ะ
ไม่จริงอ่ะ เพราะน้องเป็นเด็กพิเศษต่างหาก
ขอบคุณนะคะ ที่พี่พยายามช่วยหนู แต่ไม่เป็นไรค่ะ พี่กลับไปเถอะ หนูอยู่ที่นี่ได้
ไว้พี่มีโอกาสจะมาเยี่ยมนะ ดูแลตัวเองด้วยล่ะ
นางแคนดี้ แกมองเห็นทองคำใต้ดินได้อย่างนั้นเหรอ ฮะ
แม่คือว่า
ไหน อยู่ไหน ทองคำอยู่ไหน
ห
หามา หามาเดี๋ยวนี้
นูไม่เห็น
แกไม่ต้องมาโกหกฉันเลยนะ ฉันได้ยินที่แกคุยกับนางผู้หญิงคนนั้นหมดแล้ว นางเด็กบ้า แกมองเห็นทองคำ แล้วทำไมแกไม่เอามาให้ฉัน ปล่อยให้ฉันลำบากตั้งหลายปี ฮะ หามาเดี๋ยวนี้เลยนะ หาทองมาให้ฉัน หามาเดี๋ยวนี้ ไหนทองอะ
หนูทำไม่ได้
แกต้องทำให้ได้ แกต้องหาทองมาให้ได้ ถ้าเกิดว่าแกหามาไม่ได้เนี่ย คืนนี้อ่ะ แกก็นอนตากน้ำค้างอยู่นี่ก็แล้วกัน หา
แม่ แม่ แม่
เฮ้ย แคนดี้ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ หนูมานอนอยู่ตรงนี้ได้ไง
แม่ไม่ให้หนูเข้าบ้าน แม่บังคับให้หนูหาทองคำจนกว่าจะเจอ
อะไรนะ โถแคนดี้
พี่มีทองอยู่ตรงนั้น เจอแล้ว
ทอง เฮ้ย ทอง ทองจริงๆด้วยอะ
นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะ คุณทำแบบนี้กับแคนดี้ได้ยังไงอ่ะ คุณทิ้งแคนดี้ให้นอนนอกบ้านทั้งคืน เพื่อหาทองคำให้คุณเนี่ยนะ จิตใจคุณทำด้วยอะไร
แล้วมันน่าทำไหมล่ะ ถ้าได้ทองแบบเนี้ยมันก็น่าทำนะ
แต่แคนดี้เป็นเด็กนะคะ สิ่งที่คุณทำมันไม่ถูกต้อง คุณจำกัดสิทธิ์ของแคนดี้ไม่ให้ไปโรงเรียนไม่พอ คุณยังบังคับแคนดี้ให้ไปขอทาน แถมตอนนี้คุณก็ยังใช้แคนดี้เป็นเครื่องมือหาผลประโยชน์ให้ตัวเองอีก
แล้วทำไม ฉันเป็นผู้ปกครองของเด็กคนนี้ ฉันจะใช้ให้มันทำอะไรก็ได้ มันเป็นสิทธิ์ของฉัน
ในเมื่อคุณได้ทองไปแล้วเนี่ย งั้นคุณเซ็นยกแคนดี้ให้ฉันได้ไหมคะ
เมื่อกี้พูดอะไรนะ
ก็ในเมื่อคุณดูแลแคนดี้ได้ไม่ดี ฉันก็ยินดีจะเป็นผู้ปกครองของแคนดี้เองค่ะ
ฝันไปเถอะ เรื่องอะไรฉันต้องยกแคนดี้ให้กับแกด้วย เพื่อแลกกับทองแค่นี้นะ สู้ฉันเก็บนางเด็กนี่ไว้ เอาไว้หาทองให้ฉันไม่ดีกว่าเหรอ คิดว่าฉันโง่หรือไง แกเองเนี่ยก็อยากได้นางเด็กแคนดี้ไว้หาประโยชน์ให้ตัวเอง ใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่นะคะ ฉันไม่เคยคิดแบบนั้น
ฉันไม่เชื่อ
ก็ได้ค่ะ คุณเอาแคนดี้ไปก็ได้ แต่แว่นตาวิเศษนี่ฉันขอนะคะ
แว่นตาวิเศษ แกหมายความว่าไง
ก็เพราะแว่นตาวิเศษนี่แหละค่ะ ที่ทำให้แคนดี้มองเห็นทองคำได้ ถ้าคุณอยากได้แคนดี้เนี่ย ก็เอาไปเถอะค่ะ เพราะฉันมีสิ่งของที่มีค่ามากที่สุดแล้ว
เดี๋ยวก่อนนางบ้า เอาแว่นตาวิเศษคืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะ เอามา
เรื่องอะไรฉันจะคืนให้
เอาแบบนี้ ถ้าแกให้แว่นตาวิเศษฉัน ฉันจะยกแคนดี้ให้กับแก ยื่นหมูยื่นแมว เป็นไง
ฉันไม่อยากได้แล้วค่ะ สู้เอาแว่นวิเศษนี่ไปหาทองคำเอง คงจะมีประโยชน์มากกว่าเอาเด็กหนึ่งคนไปอยู่แล้วมั้งคะ
แต่ว่านางเด็กเนี่ยมันอึดนะ มันทำงานเก่งด้วย แกจะเอามันไปเป็นคนใช้ที่บ้านแกก็ได้ หรือว่าแกจะให้มันเนี่ยไปขอทานหาเงินให้แกก็ได้
ก็ฟังดูเข้าท่าดีนะคะ แต่ว่าเอางี้ดีกว่า เพื่อความแฟร์เรามายื่นหมูยื่นแมวกัน คุณเซ็นยกแคนดี้ให้ฉัน ฉันยกแว่นนี้ให้คุณ
ตกลง เสร็จแล้วเอาไป เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมฉันมองไม่เห็นอะไรเลยอะ
ก็เพราะว่ามันเป็นพื้นปูนไม่ใช่พื้นดินไงคะ คุณต้องใช้มันกับพื้นดินค่ะ
เสร็จธุระแล้ว จะพานางเด็กนี่ไปไหนก็ไปเลยปะฉันจะไปหาทองคำของฉันต่อ
ก็ได้ค่ะ ป่ะแคนดี้ เราไปกันเถอะ
เสร็จฉันละ มองไม่เห็นฉันด้วยตรงนี้ต้องออกไปหาที่ดิน ทองจ๋าแม่กำลังจะไปหาแล้วจ้ะลูก
พี่คะ แว่นตานั่นไม่ใช่แว่นตาวิเศษซะหน่อย ที่หนูมองเห็นทองได้ ก็เพราะตัวหนูเองต่างหาก
พี่รู้
พี่รู้เหรอคะ แล้วทำไมพี่ถึงอยากได้แว่นตาหนูล่ะ
พี่ไม่ได้อยากได้แว่นตาเราหรอก แต่ที่พี่ต้องทำอย่างนั้นก็เพื่อหลอกให้แม่เลี้ยงของน้องตายใจ เขาจะได้ยอมเซ็นให้น้องมาอยู่ในความปกครองของพี่
อ๋อ หนูเข้าใจแล้วค่ะ พี่นี่ฉลาดจังเลย
น้องไม่สมควรอยู่กับคนที่ไม่เห็นคุณค่าแล้วก็ไม่รักน้อง ไปอยู่กับพี่นะ พี่สัญญาจะดูแลน้องให้ดีที่สุด
ค่ะ ขอบคุณพี่มากๆนะคะ
ทองจ๋าอยู่ไหนจ๊ะลูกออกมาหาแม่แล้วกุ๊ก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  ทองทองจ๋าอยู่ไหนลูกทองออกมาหาแม่เร็ว ไม่มองไม่เห็นวะ ทองจ๋า ออกมาหาแม่เร็วกุ๊ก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  เฮ้ย เช็ดอีกทีดิ เฮ้ย ทำไมมองไม่เห็นทองวะ หรือว่า เราโดนมันหลอกแล้ว อีนางบ้า อีเด็กแคนดี้บ้านี่แกหลอกฉันเหรอ โหเว้ย เสียรู้มันจนได้เลย โอ้ย
นี่มานี่
แม่ แม่มาที่นี่ได้ไง
เจอฉันน่ะตกใจขนาดนี้เชียวเหรอ อ๋ออยู่สุขสบายแบบเนี้ยก็เลยลืมบุญคุณฉันไปแล้วใช่ไหม มีสามีพันล้านไม่บอกฉันสักคำเลยนะอิงฟ้า
แม่ แม่รู้ได้ไง
มันไม่สำคัญหรอกจะรู้ได้ไงอะฮะ ตอนเนี้ย ฉันอยากได้เงินเพิ่มอีก10 ล้าน แกต้องหาเงิน10 ล้านมาให้ฉันเข้าใจไหมฮะเข้าใจไหม
แม่ หนูทำไม่ได้หรอกแม่
เฮ้ย เลิกพูดมากได้แล้วอิงฟ้าฉันมีบุญคุณกับแกนะ ฉันอยากได้อะไรแกก็ต้องให้ฉันสิ อิงฟ้า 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 น้องอิงฟ้า คุณทำอะไรน้องอิงฟ้า ฉันเปล่านะฉันเปล่าฉันเปล่ามันเป็นอุบัติเหตุ น้องอิงฟ้า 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 น้องอิงฟ้าอย่าเป็นอะไรนะคะ น้องอิงฟ้า ทำใจดีๆไว้ก่อนนะคะ
เมื่อคืนเราลืมชาร์จแบตแล้วเนี่ย ไอค่ะ ฉันเอาขนมมาฝากค่ะ
นี่บิว ผมบอกคุณกี่ครั้งแล้ว ว่าถ้าไม่มีธุระอะไร ไม่ต้องมาหาผมที่บริษัท
แหม ไอนี่ใจร้ายจังเลยนะคะ คนคิดถึงอ่ะจะไม่ให้มาหาเลยเหรอ
เราไม่ได้เป็นอะไรกัน อีกอย่างผมก็มีคนที่ผมรักอยู่แล้ว ผมไม่อยากให้อิงฟ้าต้องเข้าใจผิด
เกิดเรื่องใหญ่แล้วครับคุณไอ
มีเรื่องอะไร
คือฝันโทรมาบอกว่าอิงฟ้าประสบอุบัติเหตุรถเฉี่ยวหัวกระแทกพื้นตอนนี้ยังไม่ฟื้นเลยครับคุณไอ
อิงฟ้า อิงฟ้าอย่าเป็นเลยนะ
คุณไอครับ
หยิบป้านั่นมันไปเอาเงินยังไงวะ ทำไมอิงฟ้ามันถึงโดนรถเฉี่ยวได้อะ แล้วเรื่องมันจะซวยมาถึงเราไหมเนี่ย แต่ยิบป้านั่นมันคงไม่โง่โดนจับได้หรอกมั้ง
พี่ขอโทษนะ ที่ดูแลหนูไม่ดี พี่ขอโทษ
คุณไอซ์ครับ ใจเย็นก่อนนะครับ อย่างน้อยอ่ะหมอเขาก็บอกแล้วครับว่าลูกกับคุณอิงฟ้าปลอดภัย แค่ต้องใช้เวลาฟื้นตัวครับ
ฉันไม่เย็นอะไรทั้งนั้น ถ้าอิงฟ้าไม่ฟื้นขึ้นมา ฉันจะไม่ใจเย็นอะไรทั้งนั้น
แต่ว่าพรุ่งนี้คุณไอซ์มีประชุมสำคัญมากคุณแอนตัวแทนจากบริษัทเครื่องประดับของยุโรปนะครับ ถ้าคุณไอซ์ไม่ไปเตรียมตัว
ก็ช่างมันสิ
แต่นี่มันเป็นโอกาสสำคัญนะครับที่จะให้บริษัทเครื่องประดับของเราส่งออกยุโรปเป็นรายแรกนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ไปอ่ะคู่แข่งจะไปแทนนะครับคุณไอซ์
ฉันไม่สน ใครจะได้ไป ก็เชิญตามสบาย แต่ฉันจะรออิงฟ้าฟื้น อยู่ที่นี่
แต่ถ้าเกิดคุณอิงฟ้าก็ฟื้นมาแล้วเขารู้ว่าคุณไอซ์ไม่ไปประชุมสำคัญนะครับ เขาจะโกรธคุณไอซ์นะครับ เพราะคุณอิงฟ้าตั้งใจเตรียมงานนี้มากเลยนะครับคุณไอซ์
เราจะให้อิงฟ้าผิดหวังในตัวเราไม่ได้ อิงฟ้ายังทำทุกอย่างเพื่อให้ชีวิตดีขึ้น เราก็ต้องทำให้ได้เหมือนอิงฟ้า ฉันจะไปเตรียมการประชุมพรุ่งนี้ ส่วนแก ไปดูกล้องวงจรปิดทั้งหมด ว่าทำไม อิงฟ้าถึงได้เป็นแบบนี้
รับทราบครับคุณไอซ์
สวัสดีครับคุณแอน
สวัสดีค่ะคุณแอน คุณแอนตัวจริงเนี่ยสวยมากเลยนะคะ ชุดที่คุณแอนใส่เนี่ยก็ดูแพงเรอค่ามากเลยอะค่ะ
คุณบิวเป็นตัวแทนของบริษัทคอสใช่ไหมคะ ส่วนคุณไอซ์เนี่ยก็เป็นตัวแทนของบริษัท BSC
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ จริงๆ ฉันเป็นหุ้นส่วนค่ะ ฉันดีใจมากเลยนะคะ ที่ได้เจอคุณแอนน่ะนักธุรกิจคนไทยที่ประสบความสำเร็จมากในยุโรป
ขอบคุณสำหรับคำยกยอนะคะ แต่ฉันไม่นับคำชมพวกนี้เป็นคะแนนในการเลือกบริษัทส่งออกแล้วนะคะ เก็บคำพูดของคุณเนี่ยเอาไว้ตอบคำถามฉันจะดีกว่า
งั้นเชิญข้างในดีกว่านะครับ
ก็ดีค่ะ นึกว่าจะต้องยืนฟังเสียงนกเสียงกาตรงนี้อีกนานซะอีก
เชิญครับ
ถ้าฉันไม่ถือหุ้น 15% ของบริษัทคอร์สนะ ฉันไม่มาประชุมกับยายปากจัดนี่หรอก
การประชุมครั้งนี้ ถ้าใครได้รับโอกาสในการส่งออก ก็จะเป็นเส้นทางความก้าวหน้าครั้งยิ่งใหญ่ของบริษัท หวังว่าพวกคุณทั้งสองคนเนี่ย คงเตรียมตัวมาอย่างดีนะคะ
เรื่องการเตรียมตัวเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยค่ะคุณแอน รับรองว่าฉันเนี่ยไม่มีพลาดค่ะ ว่าแต่คุณแอนอยากดูไหมคะว่าบริษัทของเราเนี่ยเตรียมเครื่องประดับอะไรมาบ้าง ฉันเปิดให้ดูเลยนะคะ
ไม่ต้องค่ะ ฉันไม่ได้อยากรู้ค่ะ ว่าบริษัทของคุณมีสินค้าอะไรบ้าง แต่ฉันอยากรู้ว่าพวกคุณเนี่ย มีความรู้ในการเป็นผู้ส่งออกเครื่องเพชรให้กับทางเราหรือเปล่า ถ้าใครตอบได้ว่าสร้อยสองเส้นนี้เนี่ย เส้นไหนเป็นของแท้ ฉันจะให้บริษัทนั้นเนี่ยทำธุรกิจกับฉันค่ะ
ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ ง่าย แต่ถ้าเกิดว่าคุณตอบผิดเนี่ย บริษัทของคุณก็จะขาดความน่าเชื่อถือทันที เชิญจับได้ตามสบายเลยค่ะ
ถึงเราจะมั่นใจเรื่องเพชร พอจะดูออกว่าไหนปลอมอันไหนแท้ แต่สร้อยเส้นนี้ก็เหมือนของจริงมาก แต่มีจุดแปลกๆอยู่
ฉันว่าเส้นเนี้ยของแท้ค่ะ ฉันเป็นผู้เชี่ยวชาญ ดูแป๊บเดียวก็ดูออกแล้วค่ะ
แล้วคุณไอซ์ล่ะคะ เส้นไหนเป็นของแท้คะ
เออคือ